คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวนี้นะคะก็ยังเป็นผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอีกเหมือนกันค่ะคือต้องบอกว่าช่วงนี้บางทีเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีคนเราเนี่ยก็เอาทรัพย์สินของตัวเองออกไปจำนำบางคนอาจจะเป็นข้าวของเป็นทองคำหรือว่าสิ่งของมีค่า
ครับ
แต่บางคนเนี่ยเลือกเอารถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ไปจำนำเอาไว้กับเพจต่างๆนะคะที่เขามีการออกมาโฆษณาชวนเชื่อบอกว่าให้เงินสูงแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำซึ่งขบวนการนี้ค่ะถูกสกัดจับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะเขาบอกว่าขบวนการนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีการนำรถจากผู้ที่จำนำแล้วก็นำส่งไปทำให้รถเนี่ยเตรียมความพร้อมให้รถพร้อมขายแล้วก็จะส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยที่ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรนั่นเองค่ะ ดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะทางด้านกองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมนายณัฐพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะโดยกล่าวหาว่าร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรค่ะสามารถจับกุมได้ที่ตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสืบเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากนายพรชัยซึ่งเป็นผู้เสียหายค่ะเขาหลงเชื่อโพสต์ประกาศรับจำนำนะคะบอกว่าจอดรถยนต์ซึ่งโฆษณานี้เขาไปเจอผ่านทางแอปพลิเคชัน Facebook คือรับจำนำจอดรถยนต์นั่นเองอ้างว่าให้ราคาสูงแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำผู้เสียหายจึงนำรถกระบะของตัวเองไปจำนำได้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทีนี้การทำธุรกรรมนะคะก็คือทำธุรกรรมโดยไม่มีสัญญาหรือว่าไม่มีหลักฐานใดๆเลยต่อมาผู้เสียหายค่ะต้องการติดต่อไถ่ถอนรถยนต์ที่จำนำเอาไว้แต่ไม่สามารถไถ่รถคืนได้จึงได้มีการประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามรถยนต์คันดังกล่าวนะคะปรากฏว่าต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้รับแจ้งเบาะแสบอกว่าจะมีการลักลอบขนลำเลียงรถยนต์ส่งออกไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่ผ่านพิธีทางศุลกากรซึ่งพบว่าเป็นรถยนต์คันที่ผู้เสียหายเนี่ยได้มีการแจ้งความมาจึงรีบทำการสกัดจับและสามารถสกัดจับรถยนต์คันดังกล่าวไว้ได้โดยมีนายณัฐพงศ์เป็นผู้ขับขี่ในครั้งนี้ค่ะ ทีนี้จากการสืบสวนเชิงลึกนะคะก็พบว่าขบวนการนี้ทำในลักษณะเป็นเครือข่ายโดยมีผู้ประกาศรับจำนำจอดรถผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียพอได้เหยื่อมาแล้วแล้วก็เขาก็จะนำรถไปขายต่อให้กับทางอู่รถในตลาดมืดในจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อนำรถไปซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่พร้อมขายค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีการส่งรถออกข้ามแดนทางช่องทางทางธรรมชาติโดยมีนายทุนจากประเทศเพื่อนบ้านคอยติดต่อรอรับรถที่ฝั่งราฝั่งลาวนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจะได้ดำเนินการสืบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวต่อไปเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวนายณัฐพงศ์ส่งสภ.โพไซดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะทีนี้ถ้าหากว่าเรื่องของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์คุณผู้ชมค่ะถ้าหากมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเนี่ยมันก็ว่าไปอย่างเพราะว่าเป็นของของเราแล้วนะคะแต่บางคนออกรถยนต์มาหรือว่ารถจักรยานยนต์มาโดยที่ใช้สินเชื่อของธนาคารหรือที่เรารู้จักกันก็คือ
ครับ
Finance นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปติดต่อขอสินเชื่อได้สินเชื่อแล้วคือธนาคารอนุมัติแล้วรถคันนั้นเนี่ยได้ออกมาเราเป็นผู้ใช้ก็จริงแต่ว่าเราอยู่ในฐานะผู้ครอบครองเท่านั้นนะคุณผู้ชมคะไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์เจ้าของกรรมสิทธิ์จริงๆคือธนาคารหรือว่า Finance เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอารถที่ติด Finance ไปจำนำในลักษณะนี้ไม่สามารถทำได้นะคะบางคนคิดว่าเอ๊ะรถอยู่กับเรา เราสามารถนำทรัพย์สินของเราไปทำอะไรก็ได้แต่ถ้ารถยังติดไฟแนนซ์อยู่คุณอันไม่สามารถที่จะทำได้นะอันนี้เป็นความผิดนะคะเพราะว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้ครอบครองหากเอารถไปจำนำคนที่เอาไปจำนำเนี่ยก็คือผู้ครอบครองแบบเราเนี่ยจะมีความผิดในฐานยักยอกทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะคะเป็นข้อมูลข่าวสารในเรื่องของกฎหมายละกันค่ะทีนี้ถ้าหากว่า ในส่วนของยักยอกทรัพย์เนี่ยถ้าเราเป็นผู้ครอบครองผิดในส่วนยักยอกทรัพย์แล้วนะคะทางประมวลกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยมีความผิดนะโทษมีทั้งจำคุกแล้วก็โทษปรับซึ่งโทษค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าโทษจำคุกเนี่ย ไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทแต่ในส่วนของผู้ที่รับจำนำก็อย่าคิดว่าตัวเองจะรอด
ครับ
คิดว่าเออรับไปแล้วเอ้ยเราไม่เกี่ยวอ่ะจริงๆไม่ใช่นะคุณอานคนที่รับจำนำก็มีความผิดเช่นเดียวกันถ้าหากว่าผู้จำนำเนี่ยมีความผิดฐานยักยอกคนที่เอารถไว้ก็จะมีความผิดฐานรับของโจรนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นรถที่ได้มาจากการกระทำความผิดคนที่รับเอาไว้ก็มีความผิดเช่นเดียวกันอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นผู้รับจำนำเองบอกว่าอุ้ยผมไม่รู้ฉันไม่รู้เลยว่ารถคันนี้มันติดไฟแนนซ์อยู่หรือเปล่าอ้างไม่ได้นะคะเพราะว่าในรถแต่ละคันแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเล่มคู่มือสำเนาอะนะคะที่อยู่ประจำรถเนี่ยทุกคนจะต้องติดเอาไว้อยู่แล้วล่ะคุณอันเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะดูที่เล่มได้ว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ใครเป็นผู้ครอบครองเอออันนี้ก็
ครับ อืม
ฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้ด้วยละกัน เพราะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเราใช้รถแล้ว ใช้รถจักรยานยนต์แล้วทั้งๆที่มันยังติดไฟแนนซ์อยู่เข้าใจว่าเป็นของของเรา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ถ้าหากว่าเอาไปทำอะไรแบบนี้คือผิด
ครับ
แต่ลักษณะเรื่องนี้ที่นำเสนอไปเนี่ยคุณคนนี้นะคะ ผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของรถยนต์ เพราะฉะนั้นคนที่เอารถของเขาไปแล้วไม่เอามาคืน อันนี้ก็เลยมีความผิดฐานลักทรัพย์นั่นเอง
ครับ